เย้ในที่สุดก็ชนะพรีซีซั่นแมตช์แรกแล้วนะฮะ นี่มันต้องดีใจขนาดนั้นเลยใช่ไหมกับพรีซีซั่นนะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวมาดริดดิสต้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ สมต่วยวัยรุ่นชุดขาวในคุยหลังเกมเก็บประเด็นนะครับ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆทราบกันแล้ว นั่นก็คือแมตช์พรีซีซั่นนัดสุดท้ายระหว่างเรอัลมาดริดพบกับเชลซีนั่นเอง ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์ให้กับคลิปนี้ รวมไปถึงกดติดตามให้กับช่องสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวกันไว้ก่อนด้วยเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมพรีซีซั่นนัดสุดท้ายของเรอัลมาดริดนะที่พบกับเชลซีครับและสกอร์ที่ออกมานั่นก็คือเรอัลมาดริดครับเฉือนเอาชนะเชลซีไปได้ในสกอร์2-1 นั่นเอง แล้วเราก็มาดูเกมนี้กันคร่าวๆสักหน่อยแล้วกันนะครับเริ่มจาก line up เลยก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับแผนในวันนี้ยังคงเป็น 4-3-3 ครับคาร์โลอันเชลติยืนยันที่จะใช้แผนนี้ตลอดทั้งพรีซีซั่นนี้เลยนะครับตามธรรมเนียมช่องสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวเนี่ยนะครับแหมวันนี้ชนะด้วยนะก็จะต้องมีชื่อกลางให้กับนักเตะที่เป็น 11 ตัวจริงสักหน่อยแล้วกันนะครับเริ่มจากผู้รักษาประตูครับเป็นทีโบเดอะหลวงพ่อกูตัวนะฮะ แบ็กซ้ายเป็นฟรานเดอะซอยยิกกาเซียแบ็กขวาเป็นลูคัสเดอะมหาเทพบาสเกตส่วนเซนเตอร์คู่ในวันนี้นะครับก็จะเป็นอันโตนิโอเดอะสับขาสูงรูดิเกอร์ยืนคู่กับเอแดเดอะหมากฝรั่งมิลิเตานะครับส่วนกลาง3คนในวันนี้ครับก็จะมีแดนนี่เดอะเล่นยากเซบายอสนะครับมาริโอเดอะดุดันมาตินนะฮะ วันนี้ก็ต้องให้เขานิดนึงนะเพราะว่านี่คือน้องใหม่นะที่ได้รับชื่อกลางนะครับแล้วก็สไตล์การเล่นของเขาดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะ แล้วก็อีกคนนึงครับในแดนกลางนั่นก็คือรุ่นใหญ่รุ่นเก่าลูก้าเดอะบอลลงดอร์หรือว่าเดอะพี่มดโมดริดนั่นเองนะครับส่วนสามประสานในแดนหน้าวันนี้นะครับเอาจริงมองเผินๆเหมือนเราได้ย้อนกลับไปดูในซีซั่นที่แล้วนั่นก็คือมีบราซิเลียน2คนเลยนั่นเองนะครับเริ่มจากคนแรกคือวินิซิอุสเดอะบนจูเนียร์โรดิโกเดอะบอลถ้วยโกเอสแล้วก็บราฮิมเดอะได้รับโอกาสดีอาร์สนั่นเองนะครับเปิดมาในช่วงต้นเกมเนี่ยทางเรอัลมาดริดครับก็ยังคงมีอาการเดิมอยู่สักเล็กน้อยนะครับนั่นก็คือการตื่นตัวช้าของนักเตะราชันนะแต่ก็ยังถือว่าไม่ได้มีผลเสียหายอะไรครับแล้วก็เริ่มกลับมาตั้งตัวได้แต่ต้องยอมรับนะครับว่าเกมในวันนี้เนี่ยพอมีวินิซิอุสจูเนียร์ลงมาเป็นตัวจริงโอ้โหความหวือหวาตั้งแต่ต้นเกมก็เกิดขึ้นนะไม่ได้แบบว่าดูอึดอัดหรือว่าตื้อๆตันๆในส่วนของเกมรุกนะครับพอตั้งตัวได้ครับก็เป็นทางเรอัลมาดริดของเราที่สามารถยิงขึ้นนำเชลซีได้ก่อนนะครับโดยลูกนี้นะครับก็ต้องชื่นชมคนเริ่มต้นอย่างโรดิโกโกเอสนะครับที่เขาแทงบอลทะลุมาให้บราฮิมดีอาสวิ่ง sprint หลุดมาเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นครับบราฮิมดีอาสก็ดึงไว้1จังหวะก่อนที่จะจ่ายไปที่มหาเทพลูคัสบาสเกสเนาะแล้วก็มหาเทพลูคัสบาสเกสครับยิงแต่มันแบบสะเงาะสะแงะนะฮะติดฉลับก็เก๊กก็เก๊กนิดนึงนะครับ บอลก็ค่อยๆไหลไปครับแล้วสุดท้ายนะครับไอ้จังหวะที่บอลกำลังไหลเข้าไปในประตูเนี่ยก็มีแดนนี่เซบายอสมาตามสไลด์นะครับณเวลานั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบว่าบอลโดนแดนนี่เซบายอสหรือเปล่านะครับจนมาเห็นภาพช้าแล้วก็การให้เครดิตนะครับก็คือให้ไปที่เป็นลูกยิงของท่านมหาเทพลูคัสบาสเกสนะครับสรุปแดนนี่เซบายอสไม่ได้นะฮะเป็นลูกยิงของบาสเกสที่มันฉลับแล้วกันเรียกอย่างนี้ทำให้เรอัลมาดริดขึ้นนำเชลซีไปก่อนในนาทีที่ 19 นะครับแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ 8 นาทีนะครับทางเรอัลมาดริดของเราก็สามารถบวกประตูที่ 2 เพิ่มได้นะโดยลูกนี้เนี่ยเป็นการจ่ายงามๆของนักเตะบราซิเลียนอีกแล้วนะครับลูกแรกเป็นการจ่ายงามๆของโรดิโก้ลูกนี้เป็นของวินิซิอุสจูเนียร์นะจ่ายไซก้อยมาให้บราฮิมดีอาร์สครับแต่จังหวะหนึ่งครับหลบผู้รักษาประตูของเชลซีก่อนที่จะยิงในมุมที่มันเหลือค่อนข้างแคบเนี่ยไหลเข้าไปได้นั่นเองนะทำให้เรอัลมาดริดครับขึ้นนำเชลซีเป็น2-0 ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นงานชิวงานหมูแล้วนะครับแต่สุดท้ายทางเชลซีก็มาได้ประตูตีไข่แตกในช่วงครึ่งแรกเหมือนกันนะไม่ปล่อยให้ผ่านพักครึ่งไปก่อนเลยนะครับโดยลูกนี้ของเชลซีนะครับก็เป็นทางด้านของสเตอร์ลิงนะลากบอลมาทางด้านกราบซ้ายนะครับแล้วก็มีการต่อบอลกันนะครับบอลมาถึงเอนโซเปิดมาให้มานูเอเก้โขกย้อนตัวทีโบกูตัวเข้าไปนะครับทำให้เชลซีครับไล่เรอัลมาดริดขึ้นมาเป็น2-1นะฮะแล้วก็จบครึ่งแรกไปในสกอร์นี้เลยครับ2-1โหตอนแรกผมอะคนนึงแหละที่คิดว่าเฮ้ยโหช่วงครึ่งแรกยังเดือดขนาดนี้นะครับครึ่งหลังจะเดือดขนาดไหนแต่ปรากฏว่าพอสตาร์ทครึ่งหลังมายันจบเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่า สนุกไม่เท่าครึ่งแรกจริงๆนะครับต้องยอมรับนะเริ่มต้นครึ่งหลังมานะครับทางเรอัลมาดริดก็มีการเปลี่ยนตัวก่อนเชลซีนะครับแต่ว่าก็เปลี่ยนแค่เพียงตำแหน่งเดียวนั่นก็คือในตำแหน่งของผู้รักษาประตูครับเอาลูนินลงมาแทนทีโบกูตัวแล้วหลังจากนั้นก็เป็นโอกาสที่ทางทั้ง2ทีมสามารถทำได้อย่างจะแจ้งในช่วงต้นครึ่งหลังนะแต่ก็ไม่ได้มีประตูเกิดขึ้นนะครับเสร็จปั๊บคราวนี้พอเข้าสู่นาทีที่ประมาณ65เป็นเขาเรียกว่าช่วงมหกรรมการเปลี่ยนตัวทางเรอัลมาดริดก็เริ่มเปลี่ยน 2-3 คนอะไรแบบนี้ทยอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับช่วงนาทีที่70 กว่าๆก็เปลี่ยนเพิ่มเติมกันอีกส่วนฝั่งของเชลซีเองก็เริ่มมีการเปลี่ยนตัวคราวนี้แหละเกมของทั้งคู่ก็เลยเหมือนขาดความเฉียบขาดขาดความลงตัวไปทั้ง2ทีมเลยนะครับทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยในเกมนี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะก็จบแบบเดียวกับสกอร์ในช่วงครึ่งแรกเลยครับจบเกมไปเรอัลมาดริดของเราครับก็เฉือนเอาชนะเชลซีไปในสกอร์2-1นั่นเองครับผม แล้วคราวนี้นะครับก็มาดูประเด็นของฝั่งเรอัลมาดริดที่น่าสนใจหลังเกมกันหน่อยละกันนะวันนี้สมต่วยก็ list ออกมาให้ 5 ประเด็นเลย เพราะว่าในแมตช์นี้นะเป็นแมตช์สุดท้ายของการพรีซีซั่นแล้วนะครับก็อยากจะมาพูดถึงนักเตะหลายๆคนนะครับแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นในพรีซีซั่นครั้งนี้กันสักหน่อยละกันนะครับเริ่มจากประเด็นแรกเลยนะครับไม่พูดไม่ได้ครับคือเจ้าหนูมาริโอมาตินทำไมผมถึงต้องพูดถึงน้องคนนี้อีกแล้วนะครับเพราะว่า มาริโอมาตินอย่างที่เราทราบกันเขาไม่ได้อยู่ชุดใหญ่ของเรอัลมาดริดตั้งแต่แรกนะครับแต่สำหรับในพรีซีซั่นครั้งนี้เขาได้รับโอกาสในทุกแมตช์การแข่งขันเลยมี3แมตช์ลง3แมตช์ไม่พอยังลงเต็ม90นาทีของทั้ง3แมตช์ที่ได้รับโอกาสด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะสภาพร่างกายฟอร์มการเล่นถือว่าไม่ธรรมดาครับแล้วก็มีโอกาสจริงๆสำหรับการที่จะได้ขึ้นมาร่วมเล่นในชุดใหญ่ในฤดูกาลจริงที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะครับแล้วก็ประเด็นที่2ครับ3กองหน้าที่อันเชลติเลือกใช้ในวันนี้ต้องพูดว่าจริงๆในซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็ใช้ลักษณะตัวรุกเป็น3คนแบบนี้นะครับแต่วิธีการยืนจะไม่ค่อยเหมือนวันนี้นะปกติเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วจะเป็น 4-4-2 Diamond ใช่ไหมครับแล้วก็บราฮิมดิอาสจะเล่นเป็นลักษณะของกลางตัวรุกมากกว่าแต่ในวันนี้ถ้าเราสังเกตทั้ง3กองหน้าเนี่ยเล่นแบบหมุนเวียนกันได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับมีแบบจังหวะวินิซิอุสเล่นทางปีกซ้ายโรดริโก้วิ่งมาสลับยืนปีกซ้ายบ้างรวมไปถึงบราฮิมดิอาสเองเนี่ยนะครับจากที่เขายืนประจำการอยู่ฝั่งขวาเป็นหลักแต่บางทีก็มีจังหวะที่โยกเข้ากลางบ้างเล่นปีกซ้ายบ้างเช่นเดียวกับคนอื่นก็คือหมุนเวียนกันได้หมดเลยครับผัดกันยืนฝั่งขวาฝั่งซ้ายตัวเป้าอะไรประมาณนี้แล้วเชื่อว่าในฤดูกาลจริงเนี่ยนะครับอันเชลติก็ต้องการที่จะเลือกใช้กองหน้าในลักษณะนี้คือเล่นได้แบบหมุนเวียนกันนะครับซึ่งเอ็มบัปเป้นะครับก็คือหนึ่งในนักเตะที่สามารถเล่นในลักษณะที่อันเชลติชอบได้ก็คือสามารถเล่นปีกได้ด้วยหมุนเวียนวิ่งเข้าตรงกลางสลับกันไปทำให้กองหลังของฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะสับสนได้อันนี้ก็น่าสนใจลองคิดภาพเล่นๆเท่านี้เปลี่ยนจากบราฮิมดิอาสเป็นเอ็มบัปเป้ก็ไม่แปลกเลยก็อาจจะเป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูกาลจริงนั่นเองนะครับประเด็นที่3ครับคือคู่เซนเตอร์อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะณเวลานี้อันเชลติคงได้เลือกแล้วล่ะว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์กับเอแดร์มิลิเตาจะเป็นคู่ตัวจริงในช่วงเปิดฤดูกาลนะครับจากแมตช์ที่แล้วที่เจอกับบาร์เซโลนาโอเคมิลิเตายังมีข้อผิดพลาดให้เราเห็นกันนะครับแต่มาวันนี้มิลิเตาเริ่มนิ่งขึ้นเริ่มโชว์ความเป็นมิลิเตาที่เราคุ้นเคยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคู่หูเซนเตอร์แบ็กคู่นี้จูนกันติดเมื่อไหร่แล้วก็ผมบอกเลยครับว่าดุเดือดแน่นอนใครจะผ่านไปเนี่ยคงต้องยากกันสักหน่อยนะฮะประเด็นที่4ครับวีนิซิอุสยังไงก็คือวีนิซิอุสที่พวกเราได้ดูพรีซีซั่น2แมตช์ก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเจอกับเอซีมิลานรวมไปถึงเอลกลาซิโกกับบาร์เซโลนาวีนิซิอุสไม่ได้ลงเป็นตัวจริงเนาะแมตช์แรกเนี่ยเขายังไม่ได้เดินทางตามมาส่วนแมตช์ที่2ก็ลงเป็นตัวสำรองเราจะรู้สึกเลยครับว่าเกมรุกมาดริดมีความกระอุกกระอักมีความเล่นได้ไม่ flow ไม่ไหลลื่นแต่พอมาในวันนี้วีนิซิอุสเนี่ยแหละครับคือผู้นำเกมรุกณเวลานี้ของราชันอย่างแท้จริงเลยนะเป็นเขาที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในเกมได้ค่อนข้างชัดเจนนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าโรดิโก้กับบาฮิมไม่ดีนะแต่แค่วินิซิอุสมีความ Impact อะต้องใช้คำนี้นะฮะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับประเด็นที่5นั่นก็คือพรีซีซั่นที่เราดูมาทั้งหมดนี้นะครับ3แมตช์ที่เราได้รับชมกันไปอาจจะมีแมตช์ที่เล่นได้ไม่ค่อยดีบ้างเล่นดีบ้างอะไรแบบนี้แต่นี่คือพรีซีซั่นที่ยังขาดนักเตะเหล่านี้นะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปในช่องให้เพื่อนๆฟังว่านักเตะเหล่านี้เนาะกำศึกรับใช้ทีมชาติเนี่ยนะครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไม่ว่าจะเป็นโกปาอเมริกาหรือว่ายูโรนั่นเองทำให้พวกเขาไม่ได้เดินทางตามมาในช่วงพรีซีซั่นครั้งนี้แต่หลังจากนี้ครับพวกเขาเหล่านี้จะพร้อมลงแข่งและจะมีรายชื่อติดก็เริ่มต้นจากแมตช์ถัดไปที่จะถึงนี้กันเลยนะครับนั่นก็คือนัดชิงยูฟ่าซูเปอร์คัพต้องพูดว่า ในพรีซีซั่นครั้งนี้ขนาดไม่มีพวกเขาเหล่านี้ยังประคับประคองมาแบบได้ไม่น่าเกลียดมากอ่ะยังพอมีทรงอยู่ในระดับหนึ่งแล้วกันแต่ก็ไม่ได้แบบสวยหรูขนาดนั้น แต่ถ้าในฤดูกาลจริงครับได้พวกเขาเหล่านี้กลับมาเรียกได้ว่าเดือดอย่างแน่นอน แล้วก็น่ารับชมน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับและนี่นะครับก็คือทั้งหมดของคุยหลังเกมในวันนี้ สุดท้ายเรอัลมาดริดของเราครับก็ชนะไปได้ในสกอร์2-1 เป็นการชนะนัดแรกในพรีซีซั่นนั่นเองนะถือว่าเป็นการเตรียมตัวได้ดีอย่างน้อยก็ปิดท้ายด้วยชัยชนะนั่นเองนะครับส่งท้ายไปยังฤดูกาลจริง และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสำหรับแมตช์นี้ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับสำหรับวันนี้สมต่วยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมเลยว่าถ้าชอบฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวด้วยนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับฮาลามาดริด